เรื่องราวเริ่มต้นจากเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่ม้วนถุงเท้าของพ่อให้เป็นก้อนกลมๆ เพื่อสมมุติว่าเป็นลูกบาสเกตบอล เขาไม่ได้เล่นในสนามที่ปูด้วยไม้ปาเกตขัดเงา แต่เล่นอยู่ในห้องนอนเล็กๆ ของตัวเอง พร้อมกับถังขยะที่ตั้งอยู่มุมห้อง เขากระโดดชูตซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมกับตะโกนชื่อของนักบาสเกตบอลในดวงใจ และฝันว่าสักวันหนึ่ง เขาจะเป็นคนที่โลกต้องจดจำ ในโลกแห่งความเป็นจริง การมีความฝันเป็นเรื่องง่าย ใครๆ ก็ฝันได้ แต่การตื่นขึ้นมาในทุกเช้า เพื่อไล่ล่าความฝันนั้นด้วยความบ้าคลั่ง เป็นเรื่องที่น้อยคนนักจะทำได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานที่ชื่อว่า Kobe Bryant ชายคนนี้ไม่ใช่แค่เก่งมาตั้งแต่เกิด แต่เขาสร้างตัวเองขึ้นมาจากความมุ่งมั่นที่อยู่เหนือกว่าคำว่าพยายาม สิ่งที่เขาทำถูกเรียกว่า Mamba Mentality หรือจิตวิญญาณแห่งอสรพิษที่ไม่เคยยอมแพ้ วันนี้เราจะมาถอดรหัสชีวิตของเขา ไม่ใช่ในฐานะนักกีฬา แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์ว่า ศักยภาพของคนเรานั้นไร้ขีดจำกัด หากใจเราสั่งให้ไปต่อ ย้อนกลับไปในช่วงวัยรุ่น ในขณะที่เด็กคนอื่นๆ อาจจะใช้เวลาว่างไปกับการเที่ยวเล่นหรือพักผ่อน แต่โคบี้เลือกที่จะแตกต่าง เขาประกาศตัวว่าจะเข้าสู่ลีก เอ็น บี เอ ทันทีที่จบมัธยมปลาย ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ว่าเขายังเด็กเกินไป ยังไม่พร้อม และคงจะล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่เขาไม่ฟังเสียงเหล่านั้น สิ่งเดียวที่เขาฟังคือเสียงหัวใจตัวเองที่บอกว่าฉันทำได้ แต่ชีวิตจริงไม่ได้สวยหรูเหมือนในหนัง ในปีแรกของการเป็นนักอาชีพ เขาต้องเจอกับบททดสอบที่โหดร้ายที่สุด ในเกมเพลย์ออฟที่สำคัญกับทีมยูทาห์แจ๊สช่วงเวลาชี้ชะตา ทีมต้องการคะแนน เขาเลี้ยงบอลขึ้นมา ตัดสินใจชูตและมันเป็น air ball หรือลูกว่าวที่ไม่โดนแม้กระทั่งห่วง ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่เกิดขึ้นถึง สี่ ครั้งติดต่อกัน สำหรับคนทั่วไป นี่คือความอับอายขายหน้าในระดับประเทศ ผู้คนหัวเราะเยาะ สื่อมวลชนวิจารณ์ยับเยิน ความล้มเหลวครั้งนั้น รุนแรงพอที่จะทำลายความมั่นใจของเด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีให้แหลกสลาย และอาจทำให้เขาไม่กล้าชูตลูกสำคัญอีกเลยตลอดชีวิต แต่ปฏิกิริยาของโคบี้กลับตรงกันข้าม ทันทีที่เครื่องบินแตะพื้นลอสแอนเจลิส เขาไม่ได้กลับบ้านไปนอนร้องไห้ แต่เขาตรงไปที่โรงยิมโรงเรียนเก่า ไขกุญแจเข้าไป และเริ่มซ้อมชูต ชูตจนพระอาทิตย์ขึ้น เขาค้นพบว่าสาเหตุที่เขาชูตพลาดไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เป็นเพราะขาของเขาล้าและไม่มีแรงพอ ดังนั้นเขาจึงเริ่มโปรแกรมการฝึกความแข็งแกร่งที่หนักหน่วงที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่าความล้มเหลวแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีก นี่คือบทเรียนแรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือข้อมูล มันคือสัญญาณเตือนที่บอกเราว่าเรายังมีจุดอ่อนตรงไหน และต้องแก้ไขอย่างไร คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกไม่ได้หลีกหนีความล้มเหลว แต่พวกเขาวิ่งเข้าหามัน เรียนรู้จากมัน และใช้มันเป็นเชื้อเพลิง เมื่อพูดถึงวินัย หลายคนอาจจะนึกถึงการตื่นเช้า แต่สำหรับโคบี้
มันคือระดับที่คนทั่วไปมองว่า บ้าคลั่ง มีเรื่องเล่าจากเทรนเนอร์ทีมชาติสหรัฐ ว่าครั้งหนึ่งในแคมป์เก็บตัว เวลาประมาณตีสามครึ่ง โทรศัพท์ของเทรนเนอร์ดังขึ้น เป็นสายจากโคบี้ที่ขอให้ช่วยมาดูการฝึกซ้อมหน่อย เมื่อเทรนเนอร์ไปถึงโรงยิม พบว่าโคบี้เหงื่อท่วมตัวเหมือนเพิ่งอาบน้ำมา เขาซ้อมหนักมาก เทรนเนอร์ร่วมซ้อมด้วยจนถึงหกโมงเช้า แล้วขอตัวไปนอนพัก แต่โคบี้ยังซ้อมต่อ ต่อมาตอน สิบเอ็ด โมงเช้า เมื่อนักกีฬาคนอื่นๆ เริ่มตื่น และเดินเข้ามาในสนามซ้อม เทรนเนอร์เห็นโคบี้กำลังชูตลูกลงห่วงอยู่คนเดียว เขาเดินเข้าไปถามว่า นี่คุณไปนอนมาตอนไหน โคบี้หันมาตอบหน้านิ่ง ๆ ว่า อ๋อ ผมเพิ่งจะพักตอนนี้นี่แหละ ผมอยากจะชูตให้ครบ แปดร้อย ลูกก่อน การกระทำนี้สะท้อนให้เห็นถึงปรัชญาที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ถ้าคุณเริ่มซ้อมตอนตีสี่ในขณะที่คนอื่นเริ่มซ้อม แปดโมงเช้า ในหนึ่งวัน คุณจะมีเวลาพัฒนาตัวเองมากกว่าคนอื่น สี่ ชั่วโมง ถ้าทำแบบนี้ทุกวันเป็นเวลา ห้า ปี สิบ ปี ช่องว่างระหว่างคุณกับคู่แข่ง จะห่างจนพวกเขาไม่มีวันตามทัน ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ความสำเร็จของโคบี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ช่วงกลางอาชีพ เขาต้องเจอกับมรสุมชีวิต ทั้งปัญหาส่วนตัว คดีความ และความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมทีมอย่างชาคิลโอนิล จนนำไปสู่การแตกหัก ทีมที่เคยยิ่งใหญ่พังทลายลง โคบี้กลายเป็นแพะรับบาปในสายตาคนทั้งโลก เขาถูกมองว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว หยิ่งยโส และไม่สามารถนำทีมสู่แชมป์ได้โดยลำพัง ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดนั้นเอง เขาได้สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา เขาตั้งฉายาให้ตัวเองว่า The Black Mamba งูพิษที่ว่องไวและอันตรายที่สุด เขาอธิบายว่านี่คือวิธีรับมือกับแรงกดดัน เขาแยกตัวตนที่เป็น Kobe Bryant ซึ่งเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกเจ็บปวด ออกจาก The Black Mamba ที่เป็นเครื่องจักรสังหารในสนาม เมื่อก้าวลงสู่สนาม เขาจะทิ้งปัญหาทุกอย่างไว้ข้างหลัง และโฟกัสเพียงสิ่งเดียวคือ ชัยชนะ นี่คือจิตวิทยาขั้นสูงในการบริหารจัดการอารมณ์ เมื่อโลกภายนอกเสียงดังและวุ่นวาย เราต้องสร้างโลกภายในที่สงบนิ่งและมุ่งมั่น การสร้าง alter ego หรือตัวตนอีกด้านหนึ่งขึ้นมา ช่วยให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดทางความรู้สึก และโฟกัสกับหน้าที่ตรงหน้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ การกลับมาสู่จุดสูงสุดของเขาอีกครั้งในปี สองพันเก้า และ สองพันสิบ พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาทำได้ เขาคว้าแชมป์โดยไม่มีแช็ค ลบคำสบประมาททุกคำด้วยผลงานในสนาม ไม่ใช่ด้วยคำพูด โต้ตอบ ภาพที่เขากระโดดขึ้นไปยืนบนโต๊ะกรรมการ กางแขนออกท่ามกลางเสียงเชียร์กึกก้อง และกระดาษสีโปรยปราย ไม่ใช่ภาพของคนเก่ง แต่เป็นภาพของคนที่ไม่ยอมแพ้ แต่แล้วบททดสอบที่โหดร้ายที่สุดทางร่างกายก็มาถึง ในปี สองพันสิบสาม ขณะที่เขากำลังพยายามพาทีมเข้าสู่เพลย์ออฟด้วยวัย สามสิบสี่ ปี เขาเล่นแทบจะทุกนาที แบกทีมไว้บนบ่า จนกระทั่งในเกมหนึ่ง จังหวะที่เขากระชากตัวออกไป ปืด เสียงเอ็นร้อยหวายขาดสะบั้น ความเจ็บปวดระดับที่ทำให้คนทั่วไปลงไปนอนดิ้นพราด แต่โคบี้พยายามใช้นิ้วเขี่ยเขี่ยดูว่าเอ็นมันยังอยู่ไหม เมื่อรู้ว่ามันขาดไปแล้ว เขาไม่ได้ร้องขอเปลพยาบาลทันที เขาค่อยๆ พยุงตัวเองเดินกะเผลกกลับไปที่เส้นชูตลูกโทษ ทั้งที่ขาข้างนั้นรับน้ำหนักแทบไม่ได้ ท่ามกลางสายตาคนดูนับหมื่นและความเงียบสงัด เขาชูตลูกโทษลงทั้งสองลูก แล้วค่อยเดินออกจากสนามด้วยตัวเอง วินาทีนั้นคือบทสรุปของ Mamba Mentality อย่างแท้จริง มันคือการบอกว่า ต่อให้ร่างกายฉันจะพัง แต่ใจฉันยังไม่พัง ภารกิจของฉันยังไม่จบ จนกว่าฉันจะทำให้มันจบ เขาแสดงให้โลกเห็นว่า อุปสรรคทางกายภาพไม่อาจหยุดยั้งเจตจำนงที่แน่วแน่ได้ กระบวนการฟื้นฟูร่างกายหลังจากนั้นเป็นเรื่องที่ทรมานและน่าเบื่อหน่าย แต่เขาก็ทำมันวันแล้ววันเล่า จนกระทั่งกลับมาลงสนามได้ และในเกมสุดท้ายของอาชีพ เขาฝากผลงานระดับตำนานด้วยการทำไปถึง หกสิบ คะแนน ในวัย สามสิบเจ็ด ปี เป็นการอำลาที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่นักกีฬาคนหนึ่งจะทำได้ Mamba Out คือคำพูดสุดท้าย แต่ตำนานเพิ่งจะเริ่มต้น หลังจากแขวนรองเท้า หลายคนคิดว่าเขาคงจะพักผ่อน แต่โคบี้กลับเริ่มต้นบทบาทใหม่ด้วยความหลงใหลเดิม เขาหันมาทำสื่อ ผลิตภาพยนตร์แอนิเมชันสั้นเรื่อง Dear Basketball และสามารถคว้ารางวัลออสการ์มาครองได้สำเร็จ สิ่งนี้ตอกย้ำว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์เฉพาะด้าน แต่เป็นเรื่องของวิธีการคิด หากคุณเอาวิธีคิดแบบผู้ชนะไปใช้กับเรื่องใด คุณก็สามารถประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นได้เช่นกัน เขากลายเป็นคุณพ่อที่ทุ่มเทเวลาให้กับลูกสาว โดยเฉพาะจีแอนนาหรือจีจี้ที่มีความรักในบาสเกตบอลเหมือนพ่อ เขาถ่ายทอดวิชาความรู้ เป็นโค้ชและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ เขาเริ่มผลักดันวงการกีฬาหญิง สนับสนุนความเท่าเทียม และกลายเป็น mentor ให้กับนักกีฬาดาวรุ่งมากมาย แต่แล้วในเช้าวันที่หมอกลงจัดของเดือนมกราคม สองพั
พันยี่สิบ โลกก็ต้องหยุดหมุน ข่าวร้ายที่ไม่มีใครอยากเชื่อแพร่สะพัดไปทั่ว การจากไปอย่างกระทันหันของโคบี้และลูกสาว สร้างความโศกเศร้าสะเทือนใจไปทั่วโลก ไม่ใช่แค่แฟนบาสเกตบอล แต่รวมถึงผู้คนทุกวงการ ทำไมการจากไปของเขาถึงส่งผลกระทบมากมายขนาดนี้ คำตอบคือ เพราะโคบี้ไม่ได้ทิ้งไว้แค่ถ้วยรางวัล หรือสถิติคะแนน แต่เขาทิ้งจิตวิญญาณเอาไว้ เขาทำให้เราเห็นว่าชีวิตมนุษย์นั้นสั้นและเปราะบางแค่ไหน แต่ในความสั้นนั้นเราสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่และเป็นอมตะได้ เขาเคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพยายามเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คน เพื่อให้พวกเขาสามารถเป็นคนที่ยอดเยี่ยมในสิ่งที่พวกเขาอยากจะทำ นี่คือมรดกที่แท้จริง เรื่องราวของเขาบอกเราว่า อย่ารอให้ถึงวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะทุ่มเท อย่ารอให้พร้อมเพื่อที่จะเริ่มทำตามฝัน เพราะเราไม่รู้ว่านาฬิกาชีวิตของเราจะหยุดเดินเมื่อไหร่ จงใช้ชีวิตในแต่ละวันให้เหมือนกับว่ามันเป็นวันสุดท้ายที่จะได้ทำในสิ่งที่รัก จงใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ จงรักในกระบวนการที่ยากลำบาก พอๆกับความสำเร็จที่ปลายทาง ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะเป็นนักเรียน พนักงานออฟฟิศ ศิลปิน หรือพ่อแม่
คุณสามารถมี Mamba Mentality ได้ ในวันที่คุณเหนื่อยจนอยากจะล้มตัวลงนอน ให้ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันทำดีที่สุดหรือยัง ในวันที่เจอปัญหาถาโถม ให้บอกตัวเองว่า นี่คือโอกาสที่จะพิสูจน์ความแข็งแกร่ง ความยิ่งใหญ่ไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินในบัญชี หรือจำนวนคนกดไลค์ แต่วัดกันที่ว่า เมื่อคุณจากไปแล้ว คุณได้ทิ้งอะไรไว้ให้คนรุ่นหลังได้จดจำ คุณได้จุดไฟในใจใครบ้างหรือเปล่า Kobe Bryant สอนให้เรารู้ว่า คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนอื่น แต่คือตัวเราเองในเมื่อวาน หน้าที่ของเราคือต้องเก่งกว่าเมื่อวาน เข้มแข็งกว่าเมื่อวาน และมีปัญญามากกว่าเมื่อวาน แม้เพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้ว รอยแผลเป็น ความเจ็บปวด หยาดเหงื่อ และน้ำตา สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เครื่องหมายของความทุกข์ระทม แต่มันคือเหรียญตราแห่งความภาคภูมิใจ ของคนที่กล้าใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ วันนี้แม้ตัวเขาจะไม่อยู่ แต่เสียงรองเท้าเอียดอาดบนพื้นสนาม เสียงลูกบาสกระทบพื้น และเสียงลมหายใจแห่งความมุ่งมั่น ยังคงดังก้องอยู่ในใจของผู้คนนับล้าน ทุกครั้งที่มีคนตื่นเช้าเพื่อไปวิ่ง ทุกครั้งที่มีคนยอมอดทนนั่งทำงานจนดึกดื่น เพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุด ทุกครั้งที่มีคนล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่ วิญญาณของมัมบ้ายังคงมีชีวิตอยู่ตรงนั้น คำถามสุดท้ายสำหรับคุณในวันนี้คือ คุณพร้อมที่จะเป็นตำนานในแบบของตัวคุณเองหรือยัง คุณพร้อมที่จะตื่นขึ้นมา เผชิญหน้ากับความท้าทาย และใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับลมหายใจที่มีอยู่หรือไม่ อย่าปล่อยให้ความกลัวมาขีดเส้นจำกัดให้ชีวิต จงข้ามเส้นนั้นไป แล้วคุณจะพบว่าตัวคุณทำอะไรได้มากกว่าที่คิดเสมอ หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ได้จุดประกายไฟบางอย่างในใจคุณ หากคุณต้องการเติมเชื้อเพลิงให้จิตวิญญาณในทุกๆเช้า เพื่อก้าวออกไปเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เราอยากชวนคุณมาร่วมเดินทางด้วยกัน กดติดตาม Wake Soul Podcast ปลุกใจในทุกวัน เอาไว้ไม่ว่าคุณจะฟังผ่านช่องทางไหน เพราะที่นี่เรามีเรื่องราวที่จะเปลี่ยนวันที่เหนื่อยล้า ให้กลายเป็นวันที่เปี่ยมพลัง เราจะช่วยปลุกจิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณ ให้ตื่นขึ้นมาเอาชนะทุกอุปสรรค ชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าจะเป็นคนธรรมดาที่ไร้เป้าหมาย มาร่วมกันสร้างตำนานในแบบของคุณ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เดี๋ยวนี้ กับ Wake Soul Podcast ปลุกใจในทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ขอให้หัวใจของคุณแข็งแกร่งดังหินผา และมุ่งมั่นดังอสรพิษ สวัสดีค่ะ